สบายดีสตรารัมจ้ามือนีกลับมาพกก่อกันกับบรรยากาศยามเศร้าอยู่ที่สซปโป,โปลาวมือที่สองเด้อจ้ามือนีสตรารัมก็ตื่นนอนตแตงเต้เด็กเด็กผู้หล่ะจ้าตื่นนอนแตงแต่สรุ่มมืดผู้นละ่ะพรกกันหนังผิงไั่กับพ่อพูดอยู่หลังบ้านผู้ล่ะจ้าตอนนี้กะล่างนองล่างหนาเซ็ตเป็นที่เหียบห้อยแล้วละ่ะมือนีสตรรัมจะไปหาหลอแห่แมงแข็ง แมงแข้งน้อยหรือว่าแมงแค้งขาขงจะะหลับลงว่าได้แน่นอนหลับเพราะว่าถามแม่เรียบร้อยแม่บอกว่าปีนีม้มีอยู่เดอ้อเพราะว่าแต่ละปีส่วงสกร,รัมอยู่บ้านนะต้องได้กินเดจ้ะ เมงแข้งขาขงตัวลายๆหน่อยๆค่ะจะแย่มากแล,กล้วก็มาขวากินตำปนกะแซบเดี๋ยวสายสาจักหน่อยผู้หล่สิไปหาเราแย่เบิ่งตาเมื่อนี้ก็จะมาถ่ายบรรยากาศอยู่ฟังแล้วให้เบิ่งให้ส้มคือเก่าเด้อเวียกอันอื่นกันหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำเซ็ตเป็นทีฮมม้อยแล้วล่ะเหลือแขกเกลือไก่เอางวออกจากอคอกจ้ากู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 ูกก้าว กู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 กเก้าพ้นพ้นข่นบินส่วนหน้าสวนหลังกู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 ว้า่นพูนกะปิกะกินเขาน้ําก่บลอกกะปิหึนะถังอกกันนะฝ้ากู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 กเก้าก่พูน ซุ้มอยู่ข้อกะอยาก,กินพออยู่ข้ออา้าวเลยพูนผ้าสายอุม้มเรียบร้อยอันนี้คือไก่พันุไข่เด้อจ้านี่แม่ผ้าสายพน่นซื้อมาให้ลูกพ่นเลี้ยงตั้งแต่โตสำกระปั้นน้อยนี่แหละจ้ะพ่นเลี้ยงเอาจนใหญ่เด้อตอนนี้ก็มีหลายตัวแล้วละ่ะอันนี้คือไก่พันุไข่จ้าโตเมนี่ไข่ตลอดเลยเด้ไดเก็บตลอด แล้วก็ออกลูกห้พร้อมจ่ะว็นมีให้บ่ลูกหึมปนปนปองล้อมกินข้าวปนปนนะทว่วงอกแกดือ้อทว่วงอกมึงปั้มหมดไก่หุน่นทว่วงอกแกเห็ดไก่ลูกโอ้ยหน้าตนหึ่เด๋อเด๋อเด๋เด๋อ เรียบร้อยจ้าสำหรับเวียเกลือเป็ดเกลือไก่ยนีมือเศร้จาจ้ะอันนี้ยนีมือเศร้จาจะเกลือเข่าสานเด้คันํำมาเขาจะก้อยหำเกลือจ้ะเพราะว่ายนีมือเศร้าเขาบดเห้ื่เพิ่นกินหลายเพิ่นตื่นนอนมายาีมือเศร้าเพิ่นก็จะไปหาหลอกกินอยู่ก้างทุ่งนาเองเด้ไก่ก็ได้หูจักความเด้อไก่สาตดามนะเพราะว่าเขาปล่อยปึ๊บมันก็นจะพูดลงไปกินหเห้ื่อท่งห้วยทงนาพ่ดละเพราะว่าช่วงนี้ปล่อยได้อยู่บ่มีหมาดุจ้าบ่มีหมากัดเด้อ สบายอีกแบบหนึ่งจ้ะ,จะบ้าบ้าจับทยบ้าไปไาหาอีเม,มีบ้าอมืทั้งจับหายเมวอ่อ่ะ้นอยเอาาือยแป๊บผุน,ผ,นผูนอุ้มมาน่อยมาแล้วจ้าผุนใน <c oughs> <c oughs> สายลูกอื สัตว์หมาภายนอนี่หมาภายนอหมาภายนอนี่หมาภายนอหมาเต้าหนึ่งแม่หมาข่อยบ่อุ้ยความละมักหมาน้อยนะเพูนอุ้มทีละศีทีละหาตัวพูนดูสายหมาภายสวยกว่ามูหมาภายนาหักกว่ามูเนาะตรงขีตายว่าเพูดเต้าเดมอ่ะ เออแล้วพอเด็กกินได้เอ็งเห็นไดตอนนี้เขา,าไอ้ไม่เห็นเราหมกแล้วเหรอตัวนี้พากันได้หมาน้อยคนละตัวคนละตัวเด้อจ้านีสกตรามหนึ่งตัว <S <S ไอ้พิมเด้ <S <S ไอ้พิมกันหนึ่งตัวพูนแม่กันหนึ่งตัวผู้ฟังนั่นกับพ่ออุ้ยพู้น์อุ้ยผัวหล่อสุดผัวพ,พ,พ,พาก,กันแพงหมาค่ะ คนละตัวคนละตัวจ้ใจไอต้นได้ลูกป u าไอต้นเมาสองอุย้ยเริ่มหลักากก่อน <c oughs> พากันออกจากเตาพายแล้วเด้อตอนนี้เด้อย่ามาส่องเบืองพ่อกับแม่ก่อนคุยพี่สังกันยุบยิบยุบยิบจุบจะสงสัยเพื่อนสิปูกัมซิดากับหมักม่วงเพราะว่าลูกสาวซื้อต้นหมักม่วงม,วมวหาสองต้นแล้วกับมกักซิดาสองต้นแล้วกับต้นมะกรูดพร่อมจ้ะพูนพูนพูนกำลังหาบอนปลูกอยู่ปลูกเพื่อนก็เอามาปลูกใส่สวนพักเพื่อนได้จ้ะพูนพักเพื่อนก็นกเป็นต้ละออนโซนเทิงสลัดเทิงพี่สังขบสุดเดี๋ยวมือกับนี่แหละ สตรัมจจกลเอาเบียพักสลัดเมื่อบงอยู่บ้านสวนพร้อมจ่าผูนผูนหลานเพิ่นกันพากันยืนเรียงแถวซับลาบป้าโทเลือกหมองเลือกมุมปลูกต้นหมักมว่วงเด้อหันเด้อสงสัยสิเอาเป็นแถวเลยล่ะจ้ะนี่อันนี้คือขีดินอยู่พังนี่เด้เป็นดินดำอันนี้เป็นขี้ขอกงัวเกาจาก้ะปลูกต้นไม้สวยคืออย่างนี้ พอก็จะปลูกเรียนๆกันเลยด้ยจ้ะ เดี๋ยวมาหาปล่อยงวออกจากข้อก่อนจ้าเริ่มตายแล้วเด้อตอนนี้ดเด้อเด็ดออกแจ้งจางฟังแล้วละ่ะเร็วๆล้วแล้วออกมาเร็วไปไปพากันหากินหยาแล้วพากันทากินหญยาคำมาแลยมาคกเด้อ ขูจักข้อรูจักแรงเดอ้ออื้ยอุ้เตีย้ยออกมาลูกอ้ยมิวโก้อันนี้มิวโก้มิยังหลังคือบาทอ่ะน,นะซนกันบ่ไป ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปพากันออกนาโดงไปออกนาดงหากินหญยาอยู่นาโดงไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเ้ยเฮ้ย ป้าโถไปหลอพี่สังนอหน,นัเนาสกตดมกดับข้าจะไปเอางัวออกแล้วก็โฮดฟักซอยแม่จ้ะพูนพังนามาแล้วก็ไปหาหลอกพี่สังเวิงเวิงสบายดีต่อสายจักหน่อยครับผมไปดูหมายตกปลาพูนเพราะว่าเมื่อวานว่าจะตกปลาผัดพาแม่กลับไปเยี่ยมบ้านเมื่อวานจ้าก็มาถึงบ้านข้าพอดีนเมื่อวาน อยากบอกว่าทางไปบ้านแม่เมื่อวานโอ้โหทรหดมากะระยะทาง20ไปประมาณ19กิโลน่ะจับเรือไม้ไประมาณ19กิโลแต่ใช้เวลา40กว่านาทีนะครับโอ้โหโ,โหดมากถนนเส้นนั้นนะครับวันนี้สายสายว่าจะาลงเบ็ดตกปลาซะหน่อยครับผมตอนเราก็ถือว่ามาพักผ่อนด้อน,นะครับอยู่บ้านพัดเอสเตเวียรเราอ,อยู่ไทยเอสเตเวียตั้งแต่เช้าอยู่ลาาเนี่ย จะผูกปีนอนแล้วก็ตกปลาชิวๆวันนี้เอาเลยตามใจเลยังบอยเติมกาแฟเลยจ้ะไม่ค่อยหนาวเนาะอยู่ล้าโบเย็นแต่ก็เย็นๆอยู่ตอนเช้าๆนะครับก็สายมากก็เริ่มร้อนแล้วล่ะเดี๋ยวลงตกปลาอยู่บ่จ้ะสตปดาห์หาจะส่วนไปแหย่แมงแขงขาขงแมงแขงบ่เมนเป็นจังไหรเนาะบอแมงแขงตัวลายๆเดี๋ยวเห็นดอกมันจะเป็นปุ่มอยู่ในเหงาไม้บ่เมนจ้ะเออวันนี้เขาบ่เคยเอาจ้ะไปไปดู อ่ะอุปกรณ์พร้อมครับผมนี่จ้าอันนี้อุปกรณ์จะไปเอาแมงแขงนะครับหรือว่าแมงขาโขงเนาะจ้าอยู่นี่เรียกว่าแมงขาโขงบ้านบริษนี้ก็เรียกว่าแมงขาโขงคือกันแต่ว่าไม่เคยเอาเด้อแมงเคยจะเห็น evet. ประมาณอ่าตัวนึงสองตัวนี่แหละอแต่บอกเคยเห็นเยอะนะครับไปล้วพูนกินแต่เช้าเลยเนาะไปบ้านเมื่อวานนี่ได้บอกผ้าของมหาหกหน่วยตื่นนอนมายังเมื่อเช้าพักกันอยากินสนันวันไหว ให้น้องก,กินน้ำแน่คุณไหน้นกินน้ำแน่ลูกไปเป็นรถดูเป็นแงแค่ครับผมอยู่ฝั่งไหนพูนฝากเดินพูนล่ะจ้ะพู่นบอก่อ้าขึ้ไกลใช่ปะน่าจะเจอแล้วครับผมมาเลยมาเลยนี่นี่นี่อย่างมาหดน,นีซสตตรดัมกับเนมหาตั้งดนแม่บอกว่าม,ม,มาหดจุ่มโกงหวดและใให้เลี้ยวขึ้นไปเบิ่งในต้นมูก มาดูกันว่าเมขาขงคาโคงเป็นยังไงนะครับมเมงแข็งมันสอบอยู่ในต้นมูกเนี่ยจ้ะโอ้นี่บ่นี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 ่นที่บูมีใบดิบ่อ๋อในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับมันอยู่ในต้นหมักมูกนะครับพูน่นเบิ้งไอ้ต้นเนี้ยไปลูกเอาไปจิบ่ได้อยู่ที่จับก็แบบแต่งนะครับนี่กรอบเอาเลยใส่เข้าไปแล้วก็เขยา่า แต่มันก็จะตกลงมาในถุงนะครับโอ้โอเคมืออาชีพอยู่ครับหมดแล้วโอ้หากินง่ายมากอยู่แล้วนะครับเล่นหน่เอาอีก,ออกโอ้หากินแบบนี้เลยนะครับ ลุ้นกันว่าตัวจะเป็นยังไงแมงขาโขกหรือว่าแมงแขกน้อยนะครับหมดยังยังยังเดี๋ยวจะลากอีกนะครับพอทอดกรอบอยู่วไปหมดแล้ว <laughs> มา <laughs> เดี๋ยวจะเอาลงมาให้เบิ่งก่อนถ้าไปยังหลาย,ยุ่จ้ะมามามา มาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงแทนแทนแทนแมงขาโขงหรือว่าแมงเคงน้อยอ๋อนี่ประมาณนี้นะครับมันก็จะคิ้วๆเหมือนแมลงเคงนคี่แหละเอา้าใส่คูทั้ังเลยเอา้าเอา้าช่วยกันเอา้า เบ้กบ้างมาไม่สช่เอาลงมาเดียวเลยกินก็จะหอมๆนะครับตัมตปนแซบเด้แมงแคงนี่นะอ,อยู่ไทยไม่ค่อยมีนะครับไปอีกหนึ่งยกไปอยู่น,นัออน่นไง ออ้ไงอาอบ่เคยไงไปเมื่อกี้เพลินบอกว่าเพลินอยากโซ่สีมือจ้าเบืองพูนพูนสิได้บ่อนอ๋อบัดที่นี่คนแห้งบ่เคยไปแห่แมงแขงจำนี่นี่เอา้บาบบบินไปมดซะบ่โอ้โหแตกวืวๆจ้ะในกล้องอาจจะบ<อ>่เห็นเด้อเพราะว่าเป็นแมงแขงตัวน้อยนี่ทางขึ้นไปเลยพูน ờ, bay, yết thằng này, phun lạ, phụ, <laughs> đâu cả lôm, lóng hẳn, chớ đọc. Bay mất nè. Bay mất, thưa bò. Ôi. <laughs> đê đê, nay mảng, mẫn anh nhè, cậu cam nừng chú bò. ờ, pấp pấp pấp, เดี๋ยวมาเบิ่งจ้าปึ๊บโู้โ,โูได้อยู่กำม,มือน้อยนึงจ้านี่ได้ประมาณสามสิบตัวนี่ เลี่ยนต้นครับผมต้นนี้หมดเรียบร้อยต้นนี้มาหอดต้นที่สองแล้วเด้อจ้านี่ต้นนี้ต้นบักใหญ่จ้ะสูงพ้อม,มแมงแคงก็หลหลอีกเ้ยต้นนี้นะพูนแต่ว่าอยู่ทึงปลายพูดล,ละตัวอยู่ปลายเขาหนาจะเอาบ่ได้ดอกตาหนาจะได้แต่ตัวอยู่ต่ำนี่แหละเบิง่งผู ตอนนี kind of ้บอลลนีเพื <pad um> <pad ่นกับกำลังทำกันแย่แมงแข้งอยู่จ้ะน um> um ี <pad um> <pad uh ่บ um> um ่าแมนแย่ใครหมดแดงเด้อแย่แมงแข้งเด้อเก็บไอ้ไฟเก็บเอาค่อยค่อยค่อยป๊าปูเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ทงทงก็ได้อ้าวค่อยๆๆค่อยๆเขย่าค่อยๆเบา มาดูผลงานต้นที่สองครับผมไม้จะหักแล้วมามามาออกเลยโอ้โหโต้นนี้ได้เยอะนะครับประมาณสามกำมือพูดละหลายบ้างแต่บ้างเอา้าอู้หูขันใส่ถั่วยนี้ได้ถั่วบัอกใหญ่เ้อะจ้ามืไทยนีย่หายากเด้อนะครับอ๋อคำบลอกใหญ่บกขึ้นว่าจะได้หลายปานนี่เลยเด้อ้าว ใส่น้ำไว้เดี๋ยวมันบินไปจ้ะโอ้ตั้งเยอะนะครับเลียกเลยเยกแมงต้นโอ้โหเมงขาโค้งหรือว่าแมงแขงน้อยนะครับจ้ะอ๋อกำบล็อกใหญ่อยู่ไทยหายากเลยนี่เอ้าเฮ้ยหอมทวนทวนเฮ้ยขอ,อ,อ,อดีเลยเ <c oughs> มื่อนี่ตำปนนี่หอมหอมนะครับตำปนล,ลวกผักกะป้ามันขึ้นแขนจ้าละ ไายโอเคได้แล้วครับผมเมนูเช้านี้สุดยอดดิลีจ้าโอ้หากินง่ายขนาดม้วนหลายมดแดงมามีบ่ไข่มดแดงยังโ่ตึงอ๋อน่าจะประมาณช่วงเดือนเมษาพฤษภาจ้ะไปลูกไปกลับบ้านมานี่เดี๋้ยวยาวยวที่จริงมีตั้งเยอะนะครับแต่ว่าไม้มันไม่ถึงเนาะอยู่พูนสูงมากไปไปไป่เอื่อค่อยมาใหม่ ต้องมาช่วงช้าๆนะครับต้นบักใหญ่ไปไงั้นหายตูวไปข้ามไป,ไป <c oughs> อยู่ราวนี้ลัวล็อบขอบชิดนะครับแบบกันเบ้เข้าไปขโมยของไอ้ไอ้ปูใหญ่รอดไปไปดิ Khô luôn Đấy ba. อแต่พากันขืนมาหดทงเฮือนกะเห็ดอยู่เห็ดกินเลยเด้อจ้าตอนนี้สตดามกำลังย่างกุ้งให้พ่ออยู่จ้านี่เพิ่นบอกว่าเพิ่อนอยากกินย่างกุ้งลูกสาวซื้อมาให้แต่เมื่อวานนี่ก็ยังบ่ทันย่างอยู่จ้าส่วนแมงแค้งขัวที่หลังเด้อส่วนแม่กะะ็เลยเวิงเวิงกำลังเอือบสิ้นคั้วยอยู่เมื่อกี้นี่แม่ข้าเอาสิ้นคั้วมาขายไ้พูดละหนึ่งแสนจ้าสิ้นคั้วน้ย ย่างกุ้งซุกเป็นที่เหียมห้อยจ้านี่เป็นตาแซบหลายเดย้อย่างกุ้งซุกแล้วก็มาย่างเนื้อคุ้ยตอจ้า ส่วนฟังเบื้องนีกำลังตามเจลซีฟู้ดเด้อจ้านั่งหล่าจ้าส่วนแม่สิปนป้าดุกนาเดอ้อแม่นะเบื้องปนโขกไผ่โคกลาวรู้เอเล่ป้าเบื้องปนลานน้อยเพิ่นกานั่งทั้งขางโอ้ยความระคักนาอนั่น้อเท่าม้อยเทำไม้อยทำไม้อยเบอร์นี่หืมอ้เจ้าหมานั่งผ้าใสเอาเส็บๆบเด้อแจนี่เด้อ เสร็จไหมนอนเสร็จแล้วสีพวยสักพุดดิ้งนี่เป็นเมนูสุดท้ายจ้าฟตกตันจะขัวแมงแฆ้งขาคงเด้อบัดที่นี่นี่อันนี้คือแมงแฆ้งตัวที่เฮาพากันไปสู่เอ้าวฮัลโหลจ้าล่างนองล่างน้ำเซ็ตเป็นสี่เหี่ยมหอย กับบไดใส่ยอีย่างหลายมากมายเด้ใส่เกลือแป้งนัวรสดีจ้ะกินนี่หอมหอมหอมค่ะคืออย่างนี้อันนี้เพื่อนน่าจะเริ่มใครแล้วล่ะเวลาเขาขวแล้วเขาไปกินรสชาติก็จะมันๆหอมๆจ้ะตามปนกับเซบแต่ว่าเขาจะขวขัวกินเป็นตัวเลยบบไดตามปนเด้ ุกเรียบร้อยจ้าตักใส่ถ้วยเลยสุกแล้วกระหมทวนๆเด้นนี่เด้อกับข้าวเสร็จหรือ,อยังเรียบร้อยพูดตั้งข,งข้างๆกอนเนาะอ่าลูกเงแง่นนะครับลูกเงแ้่นเบิ่ผงมีอะไรกินบ้าง นี่ถูกย่างจ้ะโอ้มีปิ้งสมปลาย่างซีนปู้ไวแล้วก็หัวแมงแคะข,ขาคงอ๋อนี่ครับผมส้ะเดีย๋ยวลองชิมผนหัวกุ้งแล้วก็ปนปลาดุกแม่อ๋อถูกไปไป,ไปเลยไปเลยผลทั้งลุมถาก,กินเข่าแหละไอ้ฟิลมาหิวข่าวแล้ว <c oughs> นี่ กินข่าวส้มบรรยากาศอยู่หน้าบ้านคือเก่าวจ้ามามากินข่าวน้ำกันเด้อจ้ามาครับผมอืมเบิง่งผูอันนี้เจวปลาสีมือแม่เป็นตาแซบหลายเด้อขอ,อขั้วเม่งขาคงก่อนเลยเป็นไงคล้ายๆเมงแข้ขงน่าหอ,อมแมงแข้งขาขงกินก็สิคือกันกับแมงแข้งใหญ่ฮะล่ะจ้ะนี่ อันนี้สัคดัมขวแล้วก็ย้อยน้ำมันใส่พร้อมอยู่ไทยบ่ค่อยมีด้วยะครับอหอมเจียวป้าแม่กระแซบคักเบ่งผกพูบูนี่นี่พักนี่อันดับหนึ่งเลยล่ะจ้าวเพื่อนกินข่าวเบิ่งเครื่องหมักแตงเครื่องหนึ่งหมักเขืออ,อันนี้เจียวปลาดุกนะ้าแม่กินได้อยู่บอกกัเดา กินเลยมันเหียวแล้วบอเด็กๆกับพากันเหมากุ้งขนาดแซบบ้ฟ้าพุดเซ็บเห็ดยังนอกหมอนะ้อ้ยถึงข่าอยู่บอออิมมอืมออิมมออืมมอืมอิมมออินมอืมิืมอืินอิ่มอม มือเศร้ากับได้เขาจีคนลละก้อนแบกไปแบกมาจ้าอันนี้มะเขือขาวปิดมาจากบ้านสวนนี่น้ำโอ้ยจ้ะอือมือยืนขอซุปมะเขือเยอมือื่นจ้าเฮ็ดกระด้างแม่ไม่รู้หรอเปล่เห็ดซ้ำสุ่มมะเขือใส่เห็ดกระด้างใส่หัวหอยจูดแซ่บปุดยออเลละ